สวัสดีครับ พบกับครูจอมแก่นครับ วันนี้ก็วันว่างๆครับ วันหยุด นี่ครับ ตะวาไปตอดแหมาครับ ได้ป๋ากอนี่ครับ นี่เลยครับ ไซส์บิ๊กๆครับ เกือบโลเหมือนกันครับ วันนี้ก็มีเมนูครับ ป๋ากอนึ่งมะนาวครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมานึ่งมะนาวกันครับ ส่วนผสมกันครับ นี่ครับ ซอสแม็กกี้ครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำมะนาวครับ น้ำป๋าครับ น้ำตาลปี๊บครับ นี่ครับ แล้วก็มีพริกหนุ่มนะครับ กับหอมขาวตำรวมกันนะครับ ไปครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น แหมจานเป็นใบมะกรูดครับ เนี่ย กาดขาวครับ ไปครับ ลุยกันครับ เดี๋ยวเราไปเยียะกันเลยดีกว่าครับ ไป นี่ครับ เอ้ย หื้อแม่ครัวเป็นคนเยียะ นี่ครับ นี่ก็โรย บ่ใช่นัก ต้องใส่นักครับ
พอแล้ว
ไป เดี๋ยวเราไปนึ่งกันดีกว่าครับ ไป
เราจะมาใส่ซอสฝาเขียวกันเนาะเจ้า สักหน้อยนึ่ง หื้อมันมีความนัวเนาะ
ครับ มาใส่ซอส
ใส่สักหน้อย สักหน้อย อ่ะ พอ โอเค จะได้หอมๆ
ก่อนนึ่งครับ ใส่ซอสฝาเขียวครับ
ใช่
ปิดฝาครับ
ปิดฝา เปิดแก๊สก่อน
เปิดแก๊สครับ นี่ครับ นึ่งไว้ประมาณ 15 นาที
15 นาทีเนาะ
15 นาที อ่ะ
ก็จะมาทำน้ำราดป๋าช่อนนึ่งมะนาวนะเจ้า ใส่อะหยังก็ ใส่น้ำป๋า แล้วน้ำตาลปี๊บลงไปก่อนเนาะ แล้วก็กวน กวน กวน หื้อมันละลาย พอละลายแล้วสักกำนึ่ง เราก็รอมันละลายดีๆ ก่อน
นี่ครับ กวน กวน กวนครับ หื้อน้ำตาลปี๊บละลายครับ หื้อมันละลายดีๆ เดี๋ยวเราก็
หื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋น
มันจะได้ลำๆ มันก็
พริกเนาะ พริกกับหอมตี้ตำไว้
อันนี้เป๋นสูตรของใผของมันนะครับ บ่มีต๋ายตั๋วครับ
แล้วแต่ความสะดวกว่าบ้านเฮามีหยังพ่อง เฮาก็ใส่ไปต๋ามเต้าตี้มี แล้วก็ใส่น้ำมะนาวเจ้า น้ำมะนาวนักๆ หน่อย หื้อมันเก็มหน่อย เออ หื้อมันอะหยังก็
ส้มหน่อยครับ มันส้ม
เปรี้ยวครับ หน่อย
สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายด้วยผงชูรสครับ
ผงนัว ผงชูรส ใส่นักก่อจอมน้อยเดียวเนาะ
นักหน่อยครับ
นี่เนาะ หื้อมันนัวๆ หน่อยเนาะ
ครับ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาราด ราด เราก็จะมาราดใส่ตั๋วป๋าเจ้า
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปผ่อหน้าต๋ากั๋นครับ ว่าจะเป๋นจะใด
เนาะ
น้ำราดครับ นึ่งมะนาวครับ
เดี๋ยวลองจิ้มเขาก่อนว่ามันลำก่อ ใช้ได้
พริกตี้ใส่ผมก็เป๋นพริก
ใส่มะนาว
ตำเองนะครับ ใส่ตำใส่หอมขาวนะครับ ตำเองเนาะ
ใส่มะนาวหน่อย เพราะว่ามันเผ็ดมาก
ครับ
แต่ป๋าตั๋วใหญ่เต้ย เขาก็ต้องใส่เผ็ดหน่อย มันจะได้แซ่บๆ แม่นก่อ
ลำก่อลำก่อ
โอเคแล้วเจ้า
ลำอะไร
โอเคละ
มาขอพอหน้าตาจิ้ม นี่จะแดนนี่
พอน้ำลาดเนาะ
นี่ครับหน้าตา
แดงห่ำเลยบ่
น้ำราดครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปล้อป่าซุกกันครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาไปล้อป่าซุกกันแล้วเดี๋ยวเอามาลาดไปกันครับไปพอกันรอบครับ นี่ครับ ว้าว ครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ นี่ครับจิ้นขาวๆเลยครับนี่ หวานตัวครับ นี่ครับ ใส่เกือบโลครับ ไปครับรอรอบสุดท้ายครับจะสุกแล้วครับ ประมาณ5 นาทีละ สุกแน่ครับไปนี่ครับช่วงที่รอก็เอาเนี่ยน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับปลาก็จะสุกแล้วครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเขาจะเป็นลาดบนปลาครับ หวานจวกครับแมลงนี่ นะครับ เออน่ากินก็ครับน่ากินก็ ปลาก็จะสุกแล้วครับเดี๋ยวรอกันครับนะ ไปครับ มาครับเอามาพอครับสุกแล้วครับ
หอมก็หอมเครื่องเทศมากเลย
หอมปะ กะ มาเดี๋ยวเขายกไปใส่จานเลยป่ะ
หอม
ยกไปใส่จานเลย
โอ้ยฮ้อน
ยกกับอันบนยกกับอันบนได้ก่อน ฮ้อนกะ โอ้ บ่เป็นอย่างเดียวยกให้ป่ะเดี๋ยวไปป้ากันปุ้น ไปครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สปิดอย่างแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าครับ ไปครับ
ฮ้อนก็
โอ้ย ไม่ได้ใส่จาน มันไม่ได้ใส่จานไว้เนาะ เดี๋ยวก่อนเนาะ นี่ครับ นี่เขากับนึ่งปลาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับโอ้ยงามครับผลจีนมันครับ โอ้ยจีนมันเต็มแล้วครับก้อนเลยนี่ครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลาดดีกว่าครับ ลาดพริกนี่ครับ นี่เลยครับเดี๋ยวมาลาดครับมา เอ้ยน้ำลายไหลเลยครับ นะครับ โอ้โห ครับ นี่ หอมครับ ได้กินก็ครับได้กินก็หอมครับ ครับเนาะกะ มะนาวหั่นมะงามครับ <laughs> ใส่สักหน่อยนะครับตกแต่งครับตกแต่ง นี่ครับ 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 ป่ากอนึ่งมะนาวครับวันนี้ ได้เมนูนี้แล้วครับนี่ครับ อาย น่าจะล้ำขนาดเลยครับไปครับเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าไป